อรุณสวัสดิ์แฟนปืนใหญ่ทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผม Bossonegunier ที่จะมาอัปเดตข่าว Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เริ่มกันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของริคาโด คาราฟิโอรีครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บในเกมเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับระบุว่าเจ้าตัวได้ออกจากแคมป์ทีมชาติอิตาลีเป็นที่เรียบร้อย และเดินทางกลับลอนดอนเพื่อเข้าตรวจเช็คอาการบาดเจ็บจากเจ้าหน้าที่ทันทีขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานเพิ่มเติมยืนยันอาการบาดเจ็บของคาราฟิโอรีครับว่า ไม่ได้ร้ายแรงอะไร และเป็นเพียงการกระทบกระแทกเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีอะไรน่ากังวล นอกจากนี้ครับ Arsenal ยังไม่ต้องการให้คาราฟิโอรีเสี่ยง และเขาจะได้รับการประเมินในสัปดาห์หน้าทันที ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ กลัวเจ้าตัวที่ไม่ได้เจ็บรุนแรง เดี๋ยวจะซ้ำรอยกับจูเลียนทิมเบอร์ครับที่ไม่ได้โชว์ของมากยังไงก็ตามครับเอาใจช่วยให้เจ้าตัวหายไวๆครับกับโปรแกรมโหดๆที่ยังรออยู่เพียบเลย ในส่วนของกาเบรียล เฆซุสครับคาดว่าจะกลับมาฝึกซ้อมได้ในสัปดาห์นี้ครับและจะกลับมาลงสนามในเกม North London Derby กับสเปอร์ได้ครับขณะเจ้าตัวก็เปิดตัวทรงผมใหม่ระหว่างพักเบรกทีมชาติครับถือว่าเป็นผู้เล่น Arsenal คนแรกครับที่เปลี่ยนทรงผมนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาถือว่าเท่กันเลยทีเดียวครับสำหรับทรงผมใหม่นี้ ในขณะที่สื่อทีมนิวแอนติกครับแหล่งข่าววงในของ Arsenal รายงาน ความสนใจของ Arsenal ในตัวของวิกเตอร์โอเซเนนครับเริ่มลดน้อยลงในช่วงต้นปีเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับทัศนคติของโอเซเนนและความต้องการค่าจ้างที่สูงครับการทะเลาะกันต่อหน้าสาธารณะของโอเซเนนกับผู้จัดการทีมชาติไนจีเรียบนอินสตาแกรมครับยังทำให้ความสนใจของสโมสรลดน้อยลงไปอีกครับถือว่าดีลนี้ครับก็มีโอกาสที่ Arsenal เราน่าจะปล่อยผ่านแล้วครับสำหรับกองหน้ารายนี้ในช่วงตลาดเปิดรอบหน้า ขณะเดียวกันทีมนิวแอนติกรายงานว่า Arsenal ได้สอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของแอนโทนีกอร์ดอนในช่วงปลายตลาดซื้อขายนักเตะแต่ทีมนิวคาสเซิลครับไม่ต้องการเสียผู้เล่นรายนี้ไปและพวกเขาก็ไม่ได้มีความต้องการทางการเงินอย่างที่สโมสรต่างๆคาดหวังไว้ในส่วนของนักเตะครับก็มีความสนใจในการย้ายทีมในครั้งนี้ ขณะเดียวกันครับทีมนิวแอนติกรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อีซักจะอยู่ในรายชื่ออันดับต้นๆของรายชื่อนักเตะของ Arsenal อย่างแน่นอนฉันคาดว่าพวกเขาจะกลับมาหาอเล็กซานเดอร์อีซักอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอนหากนิวคาสเซิลไม่ได้ไปเล่นในยุโรป คุณคงจินตนาการได้ว่าเขาคงกำลังมองหาการย้ายทีมแน่นอน ก็มีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่า Arsenal น่าจะไม่สนใจโอเซนเงนในการเสริมแดนหน้าแล้วความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตัวอีซักก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากครับในส่วนตัวมองว่าถ้าได้อีซักมาในซัมเมอร์หน้าถือว่าน่าจะตอบโจทย์พอสมควรสำหรับกองหน้า Arsenal ครับขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของจูเลียน นางเกลมันพูดถึงไค ฮาแวร์ตซ์ครับเขาบอกว่าไคได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขามีศักยภาพที่จะเป็นระดับโลกในหลายตำแหน่งเขาเป็นคนฉลาดมีความคิดดีมากถ่อมตัวมากฉันหวังว่าเขาจะเชื่อมั่นในตัวเองต่อไป ขณะเดียวกันครับดีแคลนไรซ์ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตพูดถึงตัวเองว่า พูดตรงๆนะว่าจนถึงตอนนี้ ฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลนี้ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ขณะเดียวกันครับมาร์ติน โอเดการ์ดให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันมั่นคงแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอยู่ในสโมสรที่สมบูรณ์แบบ และฉันก็สบายดีที่บ้านด้วย ดังนั้นตอนนี้ฉันรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้ว สิ่งเดียวที่ขาดไปสำหรับเราที่ Arsenal คือการเริ่มคว้าแชมป์ นอกจากนี้ครับมีบทสัมภาษณ์ของฟาบิโอ วิเอร่าครับ หลังจากย้ายกับ เอฟ ซี ปอร์โตด้วยสัญญายืมตัว เขาบอกว่าผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในอังกฤษ และตอนนี้ผมรู้สึกว่า เอฟ ซี ปอร์โตเป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตและพัฒนาต่อไป ความคิดที่จะกลับไปปอร์โตมาจากตัวผมเอง ถือว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะปกป้องสโมสรพอสมควรครับสำหรับฟาบิโอ วิเอร่าครับ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ